การเขียนเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉากจากจุดคู่อันดับที่กำหนดให้ นาง wilai klinkeaw โรงเรียนตาลสุมพัฒนา จังหวัดอุบลราชธานี จากการศึกษาในบทเรียนนี้ นักเรียนจะต้องเขียนเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉากจากจุดคู่อันดับที่กำหนดให้ 2. นักเรียนต้องหาค่าของความชันของเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉากได้ 3. นักเรียนจะต้องหาขนาดของเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉากได้ และทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ เรื่องที่ 1 การเขียนเวกเตอร์ในระบบของแกนพิกัดฉากจากจุดคู่อันดับที่กำหนดให้ เราจะใช้ความรู้ในระดับม.4 นะคะ คือการหาระยะทางระหว่างคู่อันดับ 2 คู่อันดับหรือ 2 จุดนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างนะคะคำสั่งที่ 1 จงเขียนจุดคู่อันดับที่กำหนดให้ในแต่ละข้อและหาระยะทางบนแกน x และแกน y ค่ะ เราพบว่าจากโจทย์จะให้จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะคะ การหาระยะทางนั้นปรากฏว่ามันจะต้องมีจุดคู่อันดับนั้นจะประกอบไปด้วยแกน x และแกน y นักเรียนจะต้องหาระยะทางบนแกน x ก่อนนะคะ และก็ค่อยมาหาระยะทางบนแกน y จุดคู่อันดับนั้น ถ้าตัวเลขแรกที่อยู่ในวงเล็บเล็ก เราเรียกว่าค่าของ x ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังหรือตัวเลขตัวที่ 2 เป็นค่าของแกน y นั่นเองค่ะ เช่นข้อ 1 นะคะ เราพบว่าจุดเริ่มต้นคือ 2 4 จุดปลายคือ 6 9 ระยะทางบนแกน x คือ 6 ลบ 2 เท่ากับ 4 ระยะทางบนแกน y คือ 9 ลบ 4 เท่ากับ 5 นะคะ ส่วนข้อที่เหลือนักเรียนลองทำดูนะคะ เฉลยค่ะ ถ้านักเรียนผิดให้นักเรียนแก้คำตอบให้ถูกนะคะ เขียนลงในสมุดการบ้านของนักเรียนค่ะ จากการทบทวนหาระยะทางบนแกน x และแกน y จากจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดที่กำหนดให้แล้วนั้นนักเรียนสามารถหาระยะทางบนแกน x และแกน y ได้แล้ว ดังนั้นเราจะนำเอาความรู้ที่ได้นั้นไปเป็นความรู้ในระดับม.5 หรือนำเอาไปใช้ในระบบแกนพิกัดฉากนั่นเอง ระยะทางบนแกน x จะมีหน่วยเป็น i ระยะทางบนแกน y จะมีหน่วยเป็น j แล้วนำเอา2หน่วยนี้นะคะมาเขียนเป็นเวกเตอร์ ซึ่งนักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ เฉลยค่ะ ถ้านักเรียนทำผิดให้นักเรียนแก้นะคะให้เรียบร้อยและจดลงในสมุดจดหรือสมุดที่เป็นการบ้านค่ะ ความรู้เรื่องที่2ความชันของเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉาก เราจะใช้ความรู้ในระดับม.5 เทอม 1 เรื่องของอัตราส่วนตรีโกณนะคะ ค่าของความชันในอัตราส่วนตรีโกณเรียกว่าค่าของแทนค่ะ หรือเรียกว่าแทนซีตาค่าของแทนเกิดจากระยะทางบนแกน y หารด้วยระยะทางบนแกน x และก็อาจจะใช้สัญลักษณ์คำว่า m หรือรูปสามเหลี่ยมเรียกว่าเดลต้าก็ได้ค่ะ เราจะใช้คำถามในข้อ 1 ถึงข้อ 4 ที่นักเรียนได้ฝึกมาแล้วนะคะ แล้วก็เอามาเขียนเป็นรูปของเวกเตอร์ก่อนนะคะ เวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉาก ดังที่สไลด์ภาพนี้นะคะ เราสามารถหาค่าความชันได้อย่างไร นักเรียนลองทำดูนะคะ เฉลย ถ้านักเรียนผิด นักเรียนลอกหรือจดลงในสมุดแบบฝึกหัด หรือสมุดการบ้านของนักเรียนนะคะ ความรู้เรื่องที่ 3 เวกเตอร์ที่ขนานและตั้งฉากกัน เวกเตอร์ที่ขนานและตั้งฉากกันนั้น เราจะใช้ความรู้ในเรื่องของความชันของเวกเตอร์นั่นเองค่ะ นั่นคือถ้าเวกเตอร์นั้นมีความชันที่เท่ากัน เราจะเรียกว่าเวกเตอร์นั้นขนานกัน ถ้าเวกเตอร์นั้นมีค่าความชันที่เป็นเศษส่วนที่เป็นส่วนกลับของกันและกัน และมีทิศทางตรงข้ามกัน เราจะเรียกว่าเวกเตอร์คู่นั้นตั้งฉากกันค่ะ เราลองมาฝึกทักษะใช้โจทย์ตัวอย่างใหม่นะคะ โดยคุณครูเริ่มจุดตั้งต้นและจุดสิ้นสุดใหม่ให้ไว้ 4 ข้อ นักเรียนจะต้องหาหน่วยบนแกน x และหน่วยบนแกน y และค่าของความชันค่ะ ให้เวลา 5 นาที เฉลย ถ้านักเรียนทำผิดนะคะ ให้นักเรียนจดลงในสมุดนะคะ หรือจดลงในสมุด การบ้านก็ได้ค่ะ ฝึกทักษะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉากที่กำหนดให้นี้ ข้อใดเป็นเวกเตอร์ที่ขนานและตั้งฉากกันค่ะ นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ ให้เวลา 5 นาที เฉลยค่ะ ถ้านักเรียนผิดให้นักเรียนลอกหรือจดลงในสมุดแบบฝึกหัดหรือสมุดการบ้านนะคะ ความรู้ที่ 4 เรื่องขนาดของเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉาก เนื่องจากว่าเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉากเป็นเวกเตอร์ลัพธ์ที่เกิดจากเวกเตอร์ ที่เป็นเวกเตอร์ที่อยู่ในแนวแกน x มากระทำกับเวกเตอร์ที่อยู่ในแนวแกน y เป็นรูปมุมฉากนะคะ เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากนั้นจึงเป็นเวกเตอร์ ที่เรียกว่าเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉากนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการหาขนาดของเวกเตอร์ลัพธ์ที่อยู่ในแกนพิกัดฉากนั้นจึงใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เป็นความรู้ในระดับม.3 เป็นการหาความยาวของด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ จากข้อ 1 และข้อ 2 นั้น เราพบว่าเวกเตอร์ลัพธ์หรือเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉาก ชื่อเวกเตอร์ AB ในข้อที่ 1 และเวกเตอร์ GH อยู่ในข้อที่ 2 นะคะ เวกเตอร์ AB มีขนาดเท่าไหร่ เนื่องจากเวกเตอร์ AB เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากของสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราเลยต้องใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนะคะ ก็เลยเขียนได้ว่าขนาดของเวกเตอร์ AB เท่ากับ square root 4กำลังสองบวก 5กำลังสองนะคะ ถอด square root แล้วได้ 6.4 ค่ะ ในทำนองเดียวกันข้อ 2 นะคะ เราจะหาขนาดของเวกเตอร์ GH ได้ เราก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัส พบว่าแกน x มีความยาวเป็น 3 แกน y มีความยาวเป็นลบ 6 ดังนั้นขนาดของเวกเตอร์ GH จึงเท่ากับ square root 3กำลังสองบวกลบ2ลบ6ยกกำลังสองเท่ากับ 6.7 ค่ะ จากตัวอย่างนักเรียนจะเห็นการใช้สัญลักษณ์ของคำว่าขนาดของเวกเตอร์ AB นะคะ มันก็จะมีขีด2ขีดที่เขียนครอบลงไปในเวกเตอร์ AB นะคะ เราเลยอ่านว่าขนาดของเวกเตอร์ AB หรืออ่านว่า absolute ของเวกเตอร์ AB ก็ได้ค่ะนักเรียนทำข้อสอบหลังเรียนเพื่อตรวจสอบความรู้ที่เรียนมาค่ะเฉลย นักเรียนจะต้องทำถูกตั้งแต่ 5 ข้อขึ้นไป ถ้านักเรียนผิดให้นักเรียนออกข้อสอบข้อที่ผิดนะคะ